พบกับนักปั่นสองล้อที่ปั่นไปไกลถึงทิเบตประเทศจีนครับ เพื่อเปิดร้านกาแฟบนหลังคาโลกมีอย่างนี้ด้วยคุณหมอ และเรื่องราวที่ทำให้คุณอึ้งนะด้วยการพาพ่อนะที่ป่วยเป็นอัมพาตเที่ยวโดยใช้จักรยานรวมระยะทางนะครับกว่า แปดพัน กิโลเมตรอ๋อแปดร้อยผมรู้ว่า แปดพัน โทษทีแปดร้อย กิโลเมตรจากจังหวัดสมุทรปราการนะครับไปจังหวัดกระบี่ครับเรื่องราวทั้งหมดเป็นยังไงนะช่วงหน้าห้ามพลาดครับ ช่วงนี้ครับคุณผู้ชมผมมีเรื่องราวของหนุ่มนักปั่นสองล้อนะครับที่ปั่นไปไกลถึงทิเบตประเทศจีน เพื่อเปิดร้านกาแฟบนจุดที่ถูกขนานนามให้เป็นหลังคาโลกคุณผู้ชม เพราะพื้นราบนะฮะที่ทิเบตสูงจากระดับน้ำทะเลถึง สามพันหกร้อย เมตร คุณผู้ชมลองเทียบดูนะครับจุดสูงสุดของประเทศไทยคือดอยอินทนนท์ใช่ไหมครับสูง สองพันหกร้อยห้าสิบหก เมตรโอ้ ความจำผมดีเยี่ยมมากครับนี่ยังเตี้ยกว่าอยู่ดีนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยเขากลับมาที่ประเทศไทยแล้วก็ได้สร้างความประทับใจครั้งยิ่งใหญ่ที่จะทำให้คุณอึ้งในการพาคุณพ่อที่ป่วยเป็นอัมพาตเที่ยวโดยใช้จักรยานนะฮะรวมระยะทางกว่า แปดร้อย กิโลเมตรด้วยกันจากสมุทรปราการไปถึงกระบี่ พบกับเขากันเลยดีกว่านะครับคุณ Kittipong Kongkaew หรือว่าคุณโอ๊ตนนท์นั่นเองอรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับ
ชื่อเล่นคุณโอ๊ตนนท์
ครับเป็นเป็นชื่อเล่นชื่อโอ๊ตครับผมแต่ว่าฉายาในเว็บโอ๊ตนนท์โยนอยู่จังหวัดนนท์
อ่า โอ๊ตนนท์ อ่า คุณโอ๊ตนนท์เพราะมาจากจังหวัดนนท์นั่นเองนะครับทีมงานผมให้ข้อมูลว่าคุณติดจักรยานมาก
ครับ
คือถ้าวันหนึ่งเนี่ยไม่มีจักรยานรู้สึกไงฮะ
มันขัดขาไปขา
เหมือนขาดขาไปขาหนึ่ง
ครับ
ปั่นไปทั่วเลยเหรอฮะ
ส่วนมากใช้จักรยานเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วฮะแทบไม่ค่อยได้นั่งรถเลย
แต่ที่มันแปลกก็คือว่าเขาไม่ได้ปั่นเหมือนไปปากซอยสิคุณผู้ชมเวลาเขาออกจากบ้านทีนึงเนี่ยเขาไปไกลมากนะฮะเอาแบบเอาแบบยกตัวอย่างดีกว่าเช่นออกจากบ้านปั่นไปไหนนะฮะ
ปั่นไปปกติสมัยก่อนปั่นจักรยานไปทำงานกรุงเทพจังหวัดจังหวัดนนท์มามาบึงคลอง
เออ ครับ
ไปกลับ
จังหวัดนนท์มาบำรุงคลองไปกลับคุณผู้ชม
ครับทุกวันนะ
เออหรือตอนบ่ายบางทีว่างๆไปห้างไม่ไปนะครับปั่นไปบ้านโป่งใช่ไหมครับ
หรือ ใช่ครับไปกินเป็ด
เออ ไปกิน
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเอ้ยเป็นเป็นเป็ดย่าง
ที่บ้าน ที่บ้านโป่ง
บ้านโป่งฮะราชบุรีฮะ
นะครับเออเคยเคยเคยปั่นไปนิวยอร์กไหมครับบางวันเวลาเบื่อๆอะไรเงี้ย
ไปคงไปแถว ไปดูไปแถวโตเกียวทาวน์มากกว่า
โตเกียวมากกว่านะครับปั่นไปไกลมากไกลสุดเท่าที่เคยปั่นมาเนี่ยคือทิเบตถูกไหมฮะ
ใช่ครับผม
นะครับกี่กิโลจำได้ไหม
น่าจะสามพันกว่ากิโลสี่พันกว่า
นะครับ เรื่องที่ปั่นจักรยานเนี่ยไปเปิดร้านกาแฟนะครับบนหลังคาโลกที่ทิเบตเนี่ยคือคิดได้ยังไงทำไมถึงตัดสินใจจะไปเปิดร้านกาแฟที่นั่น
เริ่มต้นก็คือเพื่อนผมคนฮ่องกง
ครับ
มาเจอกันที่ประเทศไทยเขาต้องการจะลองปั่นจักรยานหรือมาศึกษาข้อมูลที่ไทยหาชมรมจักรยานที่ไทยแล้วก็เขาซื้อจักรยานที่ไทยออกทริปจักรยานจากกรุงเทพไปอยุธยา
ครับ ครับ ครับ
แล้วบังเอิญวันนั้นผมทำงานอาสาอยู่ทำอาสากู้ชีพฮะแล้วก็
ครับ
พอจบจบงานปุ๊บผมก็ปั่นตามไปดูขบวนเขาให้
อืม
เจอเขาอยู่หลังท้ายเลยเลยคุยกัน ว่า เขาเพิ่งเพิ่งมาปั่นเพิ่งรู้ว่าเขาเป็นคือคนฮ่องกง
ครับ
แล้วเขาเพิ่งมาปั่นจักรยานครั้งแรกก็เลยแนะนำการการขี่จักรยานต้องขี่ยังไงถึงถึงจะถูกต้องขี่ทางไกลๆควรทำยังไงเทคนิคมันจะมีเยอะมาก
ครับ ครับ ครับ
การใส่แว่นกันแดดการจิบน้ำตลอดเวลาการนั่งหลังอานถูกอย่างถูกต้อง
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็เขาก็เริ่มชอบผมตรงที่ผมให้ข้อมูลเขาได้เรื่องจักรยาน
ครับ ก็เลยคิดโครงการขึ้นมา
เขาเลย ใช่เขาบอกว่าก็พอหลังๆเขาก็บอกว่าอยากจะให้ผมมาไปกับเขาด้วยได้ไหม
ครับ
ไปช่วยดูแลเขาปั่นจักรยานเขาอยากจะไปทิเบต
ครับ
เขาอยากไปเปิดร้านกาแฟที่นู่น ครับคืออยากคือเขาต้องการตั้งใจที่จะชวนผมไปด้วย
ครับ
ก็เลยก็เป็นโอกาสเดียวของชีวิตผมที่ผมจะได้ไปที่แบบนั้นซึ่งหายากมากถ้าผมปล่อยมันไปก็คือหลุดไปแล้ว
ครับ ใช้เวลานานไหมครับกว่าจะปั่นจักรยานไปถึงทิเบตเนี่ย คุณโอ๊ต
ใช้เวลา ถ้าในการล้อหมุนนะฮะนั่งอยู่บนหลังอานปั่นเนี่ยประมาณสามเดือน
สามเดือน
ครับผมแต่ว่า
ระยะเวลาจริง
แต่ว่าเราเราเราใช้เวลาประมาณห้าเดือนเพราะว่าเราแวะเวียดนามคือนั่งเครื่องบินไปเวียดนามนะฮะเราอยู่พักที่ต้าหลี่
ครับ ครับ
แล้วก็แวะฮ่องกงแล้วก็บางเมืองนี่ที่น่าสนใจอย่างเช่นลี่เจียง
ครับ
ต้าหลี่อย่างเงี้ยเราจะอยู่ยาวประมาณเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เพื่อ
ครับ
ชมเมืองเขา
อยากจะลองปั่นจักรยานไปรอบโลกบ้างไหมครับ มีโครงการไหม
โอ้เป็นความฝันแรกเลยตอนสมัยที่ชอบจักรยานใหม่ๆ
เออ
เคยเปิด โปรแกรม Encarta
ครับ
มีตอนนั้น Google Map ยังไม่มีนะฮะ
ครับ
มันมีแผนที่โลก
ครับ
ผมลองลากได้จากจากจากกรุงเทพเนี่ยลงไปทางภาคใต้ลงไปนี่อ้อมโลกไปทางนี้ไปทางออสเตรเลียไปทางตอนใต้ของอเมริกา
เออ คุณวาดแล้วเรียบร้อย
ครับเคย
แล้วมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ คุณโอ๊ต
เคยคิดมันแค่ความฝัน
เออ
<laughs> ใช่ฮะ
มันต้องเกิดขึ้นสิ เดี๋ยวผมถามนิดนึงคุณไปเปิดร้านกาแฟที่ทิเบตใช่ไหมครับ
ครับผม
สุดท้ายก็เปิดหุ้นกันหรือเปล่าหรือว่ายังไง
หุ้นกันครับ
หุ้นกันแล้วได้ข่าวว่าคนดื่มเยอะมาก
ครับผมส่วนมากเป็นนักท่องเที่ยวแล้วก็เป็นคนชาวท้องถิ่น
ครับ
ร้านผมจะ friendly กับคนทิเบตมากๆแล้วก็เป็นคนคนแบบหากิจกรรมให้ลูกค้ามากกว่าพาปั่นปั่นเที่ยวบ้างอะไรบ้างฮะ
ครับ เดี๋ยวก่อน ใครที่ดูอยู่ในเช้านี้คงถามว่าอ้าวแล้วตกลงทำงานอะไรเนี่ยว่างมากโอ้โหปั่นจักรยานตลอดเวลาคือร้านกาแฟร้านเดียวก็เอาอยู่เหรอครับ
ครับผม
จริงหรือเปล่าครับ
ทำทัวร์ด้วย
เอาทำทัวร์ด้วย
ครับผม
ผมขอไปเปิดสักร้านข้างๆได้ไหมครับไปเป็นร้านชาได้ไหมครับ
คือการไปจะยากหน่อยหนึ่งฮะ
เออ
สำหรับคนต่างชาติ
เออ
ครับผมต้องมีบัตร permit
ครับ
ครับผม
คือคุณผู้ชมเขากำลังจะบล็อกไม่ให้ผมไปเปิดร้านนั่นเองนะครับ
ไปได้ฮะไปได้ฮะ
ว่าแล้วผมขอไปเที่ยวหน่อยแล้วกัน
ได้ครับ
นะครับขอแวะไปดูร้านชื่ออะไรนะครับ
ร้านสปินคาเฟ่ครับผม
Spin Cafe
ครับผม
นะฮะ Spin Cafe นะครับเดี๋ยวพักกันแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมครับโอ้โหช่วงหน้าพบกับเรื่องราวความประทับใจครั้งยิ่งใหญ่ของลูกคนหนึ่งคุณโอ๊ตเนี่ยแหละครับที่ทำทุกอย่างเพื่อความสุขของพ่อนะครับที่ทำให้คุณอึ้งโดยการพาพ่อเนี่ยที่ป่วยเป็นอัมพาตเนี่ยเที่ยวครับโดยใช้จักรยานเป็นพาหนะในการเดินทางรวมระยะทางกว่า แปดร้อย กิโลเมตร เช้านี้นะฮะเขาได้พาคุณพ่อมาร่วมรายการด้วยแล้วครับมาคุยกันต่อในช่วงหน้าครับ คุณผู้ชมครับแขกของผมในเช้าวันนี้คุณโอ๊ตนนท์นะครับหนุ่มนักปั่นสองล้อที่เดินทางไกลถึงทิเบตครับเพื่อเปิดร้านกาแฟนะครับเขากลับมาเมืองไทยเนี่ยเพื่อทำหน้าที่ของลูกกตัญญูโดยการสร้างความสุขให้กับพ่อที่ป่วยเป็นอัมพาตนะครับโดยการพาพ่อเที่ยวจนกลายเป็นที่ชื่นชมในอินเทอร์เน็ตนะครับและในเช้านี้แหละครับเขาได้พาคุณพ่อมาร่วมรายการของเราด้วยนะครับขอต้อนรับนะครับคุณอำนาจนะครับโตถาวรหรือว่าคุณออสนั่นเองอรุณสวัสดิ์ครับพ่อครับ ครับ คุณพ่อมีความสุขมากเลยใช่ไหมครับคุณพ่อ พ่อดีใจมากใช่ไหม ที่ได้มีโอกาสนะครับเดินทางไปกับคุณลูกนะครับ แปดร้อยกิโลนะครับแต่จะว่าไปแล้วเนี่ยคุณพ่อเนี่ยไม่ได้เดินทางทั้งแปดร้อยกิโลนะครับจริงๆอยากจะให้ไปทั้งแปดร้อยแต่ว่าไม่ได้ทำเพราะอะไรครับ
ใช่เพราะมันมีอุปสรรคอย่างเช่นแดด
ไม่ร้อน
ครับ
แดดแรงมากครับช่วงเวลานั้นแล้วก็มีฝน ฝนมีตลอดทาง
ครับ
ถ้าภาคใต้ถ้าใครไปภาคใต้จะเห็นว่าฝนมันตกแทบทุกวันและหนักด้วยฮะไปเพื่อความปลอดภัยของพ่อก็คืออยากจะ
ครับ
save พ่อมากกว่าแต่ต้องการให้พ่อร่วมเดินทางไปดูทะเล
ครับ ครับ
พ่อบอกว่าไม่ได้ดูทะเลมา ยี่สิบ ปีแล้ว
ครับ
ครับตั้งแต่ นานแล้วใช่ไหมยี่สิบปีครับก็เลย
และในที่สุดก็ได้เห็นทะเลแล้วใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับ ใช่ไหมใช่ไหม
อย่าอย่าอย่า
ใช่นะ
เป็นยังไงบ้างลูกชาย
ดี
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 พ่อดีใจมากใช่ไหมครับเนี่ย ปกติแล้วคุณพ่อจะจะจะไม่ได้ดีใจขนาดนี้ใช่ไหม
ครับก็ตื้นตัน
ตื้นตันมากผมอิจฉาพ่อจังเลยทำไมพ่อมีความสุขได้เยอะจริงๆเพราะว่าผมเองต้องขอบอกเลยนะครับว่าน้อยครั้งที่จะมีใครทำอะไรให้แบบนี้นะครับ พ่อต้องดีใจแน่นอนที่ลูกชายทำให้ใช่ไหมครับ ตอนที่เขาบอกบอกว่าจะพาพ่อไปกระบี่เนี่ยตอนนั้นพ่อรู้สึกไงบ้าง
ดีใจฮะ
ดีใจ และตอนที่ไปเห็นทะเลครั้งแรกเลยเนี่ย
ก็ดีฮะ
มัน
ดีใจฮะ
ดีใจไม่ได้เห็นทะเลมากี่ปีแล้ว
ยี่สิบปีครับ
ยี่สิบปีด้วยกัน
ประมาณยี่สิบปี
นะครับ อยากอยากให้โอ๊ตพาไปเที่ยวบ่อยๆไหมครับคุณพ่อ
อย่าฮะ
มีที่ไหนมีที่ไหนไหมครับที่ยังอยากจะไปอีกมีไหม
อย่า
ที่ไหนก็ไปที่ไหนแต่ว่าเร็วๆนี้จะมีมีชมรมเพื่อจักรยานเพื่อสุขภาพแห่งประเทศไทยจะพาไปนครนายก
นครนายก
ครับผม
ไปทิเบตไหมพ่อ
แล้วก็
ไม่ไปทิเบตไม่ไปไกลไป
ไกลไป
มันไกลไปนะครับ ใช้เวลากี่วันนะฮะในการเดินทางลงไปที่กระบี่
ห้าวันครับผม
ห้าวันด้วยกันนะครับ
ครับ
ดีไกลนะ
อะไรนะครับพ่อ
ไอ้ไกล
ไกล
ไกลดี
ไกลไกลดี
ไกลดีเลย
ไกลดีด้วย
ไกลดีด้วยไกลดีด้วยนะครับนี่จะว่าไปแล้วเส้นทางแปดร้อยโลระหว่างกรุงเทพเนี่ยไปกระบี่นั่นคือเส้นทางมันนะแปดร้อยกิโล
ไกลดี ครับผม
แต่ว่าจริงๆอ่ะด้วยด้วยปัญหาที่ว่าเราคงไม่สามารถพาคุณพ่อนั่งถีบไปตลอดได้เพราะว่าแดดมันก็แรงพอสมควรแล้วก็มีฝนอีกใช่ไหมครับ
ความปลอดภัยด้วยฮะ
ใช่ไหมครับ
มีคนทั้งวันทั้งคืน
แต่ว่าถ้ามันมาเป็นกลุ่มคณะแบบปั่นรณรงค์เนี้ยพอได้อยู่ครับได้ทั้งวันเลยฮะ
ครับ หลายๆคนเนี่ยในสื่อโซเชียลมีเดียหรือว่าอินเทอร์เน็ตก็เข้าใจผิดใช่ไหมยังไงครับคุณโอ๊ต
ครับ เขาบอกว่าพาพ่อไปทรมาน
เออ
บ้า
พาพ่อทรมานหรือเปล่าอะไรเงี้ย
บ้าบ้า
เออพ่อบอกว่าพ่อบอกว่าบ้าหรือเปล่านะครับบ้าหรือเปล่าไม่ได้ทรมานเลยใช่ไหมพ่อ
ครับครับ สบายใจด้วย
เอออะไรนะครับ
อะไรนะ
สบายใจด้วย
สบายใจด้วย
สบายใจด้วยนะครับ วันนั้นเวลาที่คุณพ่อนั่งเนี่ยนะครับเท่าที่เราเห็นในภาพเนี่ย รถต่างๆที่เขา
มีรถ service
สวนไปสวนมาเนี่ยเขางงไหมเขางงไหมคุณ
โอ้ อ่านมองบางคนก็จอดรถถ่ายรูปด้วย
เออ
ครับ
ถามเลยดีกว่าคุณโอ๊ตนนท์ทำไมถึงตัดสินใจพาคุณพ่อ ปั่นลงไป
คือผมอยากให้เวลากับครอบครัวบ้างนะผมไปทำงานห่างจากพ่อก็ไกลแต่ก็เลยอยากให้เวลากับเขาบ้าง
ครับ
แล้วก็เวลาของท่านก็รับถอยหลังแล้ว
ครับ
เราต้องรีบทำก่อนที่จะมันไม่ทันที่ให้ทำ
เออ
ครับผม
นึกถึงหน้าพ่อตลอดมั้ยเวลาเราเดินทางไปทั่วโลกโดยการปั่นจักรยาน
นึกถึงครับบางครั้งไปเจออะไร ของกินหรือว่าเที่ยวอะไรก็ตามนึกถึงว่าเอ้ยน่ามานั่งด้วยนะพ่ออะไรเงี้ยพ่อน้องพ่อน้องแม่นะฮะ
เออ ครับ
ให้เขามานั่งด้วยมานั่งกับเราเรากินกับเราเราเราพาไปเที่ยวเราไปเจอเห็นอะไรอยากให้เขาเห็นมั่ง
มันมีช่วงไหนในชีวิตที่เราจะนึกถึงหน้าพ่อหรือผู้ปกครองพ่อแม่เนี่ย มันมีไหมเหตุการณ์ไหนที่เราเจอแล้วเรานึกถึงหน้าท่านก่อน
ช่วงนั้นท้อฮะ
ท้อๆเรื่องอะไรครับ
ท้อก็อย่างเช่นเมื่อปี สองพันแปด เกิดจลาจลในทิเบต
ครับ
ร้านก็ขายไม่ได้ ปิดต้องปิดห้าเดือนแล้วเงินก็ไม่มีเหลือเลย
เออ
ท้อมากๆเลยว่าเขาจะทำไงร้านจะรอดหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ
ช่วงนั้นนึกถึงพ่อแม่เดี๋ยวกลับไปทำไงดีตังค์อยู่ ห้าพัน บาทเองกลับมาไทยครั้งเนี้ยแทนที่จะพาพ่อไปเที่ยวไปเลี้ยงไปกินอะไรหรือซื้อของให้
เออ ครับ
มันไม่มีเลย
เออ
ท้อสุดๆเลยตอนนั้นนึกถึงว่าพ่อแม่ทำไงดีแต่พอกลับมาพ่อก็ไม่ว่าอะไรเลยครับ
ครับ ครับ พ่อไม่เคยว่าลูกอยู่แล้วถูกไหมฮะ ไม่มีทาง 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 คุณพ่อครับตอนที่เขากลับมาพาพ่อไปเที่ยวไปเห็นทะเลที่กระบี่แล้วเนี่ยนะครับ
ดีใจ
ดีใจนะฮะอยู่ตรงทะเลเลยไหมนั่งตรงนั้นเลยป่ะครับ
ครับริมทะเลฮะ
อะไรนะฮะ
ริมทะเลฮะ
ริมทะเลเลย ได้ลงไปแตะน้ำไหมอ่ะ
ฮะ
ได้ลงไปเล่นน้ำหน่อยไหมครับ
ไม่ได้เล่นฮะ
ไม่ได้เล่นเลย
เพราะเดินเพราะเดินไม่สะดวกฮะ
ไม่สะดวก
แล้วตอนนี้ต้องรีบทำพ่วงพ่วงกันใหม่เพื่อให้พ่อด้วยฮะ
ครับ
ครับผม
อนาคตวางแผนไว้ว่ายังไงคุณโอ๊ตนนท์จะอยู่กับพ่อเยอะขึ้นไหมหรือยังไง
คิดว่าถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะปีหน้าเนี่ยเป็นปีสุดท้ายที่อยู่ทิเบตแล้วกลับไปอยู่ไทยฮะ
ครับ
ครับ
กลับมาอยู่ไทยและร้าน
พยายามจะพยายามตั้งหาตั้งหาหาทางตั้งตัวที่ไทยให้ได้แล้วเพื่ออยู่ที่ไทยเพราะร้านถ้าเกิดเป็นเป็นหุ้นส่วนเราก็ให้เพื่อนได้เลยไม่เป็นไร
ครับ เอาไม่เก็บหุ้นไว้ล่ะแล้วก็
ก็ไม่ได้ฮะเพราะถือว่าเขาเป็นเป็นสัญญากันไว้แล้วว่าถ้าใครไปก็ต้องไอ้นี่
อืม
ครับผม
ได้ข่าวว่าจะมีการเตรียมตัวในการต่อรถ
ต่อรถคันใหม่
ยังไงฮะเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ก็ คือ อยากจะทำรถรถให้พ่อปั่นได้ด้วยฮะ
ครับ
แล้วก็ คือในในในกลุ่มจักรยานจะเห็นว่ามีผู้สูงอายุปั่นเยอะอายุเจ็ดสิบแปดสิบก็ยังปั่นได้เร็วเลยแต่พ่อผมเพิ่งหกสิบกว่าเองหกสิบสามถ้าหากพ่อปั่นจักรยานผมคิดว่าเป็นการเหมือนกายภาพบำบัดเขาจะ
ครับ ครับ
ร่างกายดีขึ้น
พ่ออยากลองปั่นไหมจักรยาน อยากลอง
ลอง
อยากลองนะครับพ่อ นะครับแล้วครับได้ลองเมื่อไหร่เดี๋ยวผมขอไปถ่ายภาพหน่อยแล้วกันได้ไหมพ่อนะครับ ยินดีด้วยที่มีความสุขนะพ่อนะ จริงๆ ผมเห็นหน้าพ่อแล้วถึงแม้จะร้องไห้แต่ผมรู้ว่าพ่อกำลัง happy มาก ความสุขทั้งนั้นเลยครับในเช้านี้สำหรับใครที่คุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนที่คุณรู้จักนะยังมีชีวิตอยู่ผมว่าเราควรที่จะสร้างความสุขให้กับเขาก่อนที่จะไม่มีเวลานะครับ เพราะว่าอย่างน้อยความสุขที่เราสร้างให้เขาเนี่ย เราก็จะได้รับความสุขกลับไปด้วยเช่นกันนะครับ เช้านี้ต้องขอบคุณคุณโอ๊ตนนท์และคุณพ่ออำนาจนะครับที่แวะมาร่วมรายการกับเราขอบคุณมากนะครับ พรุ่งนี้ครับพบกับสองผู้จัดการคนดังที่ดาราทั้งวงการรู้จักครับหวานเจี๊ยบผู้จัดการของสาวเซ็กซี่ชมพู่อารยาและกล้าวนะครับผู้จัดการของดาราดาวรุ่งใหม่ดาวิกาส่วนทั้งสองคนนี้ทั้งเปรี้ยวทั้งแซ่บทั้งซ่าและน้องหมาเออน้องหมาทีครับพันจิ๋วครับตัวน่ารักมูลค่าหลักแสนที่เล็กกว่าหมากระเป๋าจะน่ารักขนาดไหนพรุ่งนี้ห้ามพลาดวันนี้เราสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ